ในปัจจุบันนะคะต้องยอมรับเลยว่าข้อมูลหรือว่า Data เป็นหนึ่งสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญในธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนในแผนกไหนตำแหน่งเลเวลระดับไหนนะคะ คุณจะต้องได้จับข้อมูลในทุกๆวันอย่างแน่นอน นอกจากข้อมูลหรือการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยสำหรับยุคนี้ก็คือเรื่องบุคลากรหรือคนในองค์กร เพราะว่าคนเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยในการ drive ขับเคลื่อนธุรกิจให้ไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ วันนี้เป็นเกียรติมาก ๆ เลยที่ได้คิวทองจาก2 speaker 2ท่านนี้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ Data ในการทำงานจริง ๆ นะคะ วันนี้สวัสดีพี่เบิ้ลแล้วก็พี่เคนนะคะค่ะคุณเบิ้ลณรงค์ยศ
สวัสดีครับ
CEO จาก TWF Agency นะคะ แล้วก็คุณเคนคเนศค่ะ Head of Kerry Wallet จาก Kerry Express Thailand นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอาจจะให้พี่ๆ แนะนำตัวสั้นๆ นิดนึงว่าตัวเองเป็นใครธุรกิจทำอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่พี่เบิ้ลก่อนละกันค่ะ
ได้ครับ ก็ผมเบิ้ลนะครับจาก TWF Agency นะครับ เราเป็น Full Service Digital First Agency นะครับ ก็ทำเรื่องของ Digital Advertising นะครับ Digital Marketing นะครับ Creative นะครับ วางกลยุทธ์นะครับ แล้วก็รวมถึงงานของ Data Analytics ด้วย
เคนนะครับจาก Kerry Express ประเทศไทย เป็น e-wallet น้องใหม่นะครับที่จะกำลังจะเข้าสู่ตลาดตัว e-wallet Kerry Express ของเราเห็นความสำคัญในการทำ wallet เพื่อมา support ในการทำ cash handling ต่างๆจึงทำ
ค่ะ
Kerry Wallet ตัวนี้ออกมานะครับ
อย่างจิงโจ้เองเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้เงินสดเท่าไหร่นะ <laughs> ในทุกๆอย่าง
ครับผม
มาคำถามแรกกันก่อนดีกว่านะ ในยุค Digital Disruption อย่างเงี้ยธุรกิจต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับตัวยังไงบ้างกับการ disrupt ของเทคโนโลยีดิจิทัลอะค่ะ
ก็จริงๆ ถ้าพูดในมุมของ Business ในฐานะ Agency ครับหนึ่งใน challenge หลักตอนนี้ <laughs> ของวงการ Agency ก็คือเรื่องของคนนะเรื่องของ talent นะครับ
อืม ค่ะ
อันดับแรกคือคนที่เข้ามา talent ที่เข้ามาเนี่ยมาถึงต้องทำงานได้เลย โจทย์จากลูกค้ามาละโจทย์จากแบรนด์มาละนะครับดังนั้นในบางเคสเนี่ยจริงๆ ต้องบอกว่ามันแทบรอไม่ได้คือมาถึงต้องเป็นเลย
อืม
อาจจะไม่มีเวลาให้ train
ต้อง ready เลย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆ ในวงการ Agency เองก็ค่อนข้างขาดแคลนในบางตำแหน่ง ตำแหน่งตอนนี้ก็อย่างเช่นเรื่องของคนที่วางกลยุทธ์ที่เป็น total communication ของในแง่ของดิจิทัลเนี่ยครับตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นตำแหน่ง
อืม
planner นั่นเองแต่เนี่ยจะหายากเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับ hard skill เรื่องของ media ทั้งหลายค่อนข้างแย่งตัวกันเยอะเหมือนกันแย่งชิงตัวกันเยอะเหมือนกันแล้วก็แน่นอนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเรื่องของ
อืม
Data นั่นเอง Data Analytics ต่างๆใช่ครับนะครับนี่เป็น
อืมค่ะ ค่ะ
challenge หลักเลย
อืมสำหรับพี่เบิ้ลเป็นเรื่องคนแล้ว
ครับ ใช่แล้วครับ
พี่เคนนะคะ
Kerry Express เนี่ยเราทำธุรกิจที่เป็นโลจิสติกมาก่อน
อืม
นะครับ การที่เราจะ on top service เป็นออกแนวที่เป็น fintech เป็น startup เนี่ย challenge หนึ่งเลยคือเรื่องของ know how เราจะทำยังไงเพื่อให้เราสามารถมาแข่งขันในตลาด fintech ที่ต้องบอกว่าเรามีผู้เล่นอยู่ในตลาดเยอะอยู่แล้ว
อืม
เรามีคนที่เป็น number one number two ที่เรา
อืม
เห็นอยู่แล้วในทุกวันนี้ทีนี้เนี่ยเรามองว่า
ค่ะ
Data เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เรามีอยู่บนมือนะครับที่เราสามารถนำมาใช้ต่อยอดทางธุรกิจในมุมของ
อืม
FinTech ใน case study ต่างๆที่ผ่านมาทั้งในเมืองไทย หรือว่าเราบอกว่าอย่างในประเทศจีนที่เรามองว่าเขาคือเป็นต้นแบบของ
อืม
FinTech สำหรับทั่วโลกเนี่ยเขาทำงานกันยังไง
ค่ะ
แล้วเขามี challenge อะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเขาสามารถนำ Data ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการต่อยอดทางธุรกิจในมุมของ financial service ยังไงได้บ้าง
อืมค่ะแปลว่าในช่วงแรกอาจจะต้องมีการทำ
นะครับ
research หรือเก็บข้อมูลอะไรค่อนข้างเยอะเลยเนาะณตอนนี้ที่ทุกๆบริษัทน่าจะเจอก็คือเรื่อง
ครับ
PDPA
อืม
ข้อมูลของผู้บริโภคเนาะข้อมูลส่วนตัวอย่างเงี้ย
อืม
มี challenge นี้เกิดขึ้นในบริษัทไหมหรือมี challenge อื่นๆบ้างที่แบบกระทบกับธุรกิจในตอนนี้ค่ะ
เช่นเคยครับงานของ เอเจนซี่เนาะคือการที่เราดูแล
อืม ค่ะ
การตลาด marketing campaign ต่างๆนะครับ advertising campaign ให้กับลูกค้าแบรนด์นะฮะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีการตื่นตัวเรื่องของความหวง Data ส่วนตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยแหละหนึ่งใน
อืม
challenge หลักนะครับก็คือเรื่องของเราจะทำยังไงให้เขายังอยากให้ Data กับแบรนด์อยู่ ในแคมเปญที่เราทำอยู่
อืม
เพื่อเราจะเอา Data เหล่านั้นเนี่ยครับ
อืม
มาต่อยอดในการทำการตลาดได้
ค่ะ
มันก็เลยต้องมาพร้อมกับ challenge ที่เราจะต้องมี solution นะ mechanic ยังไงกลยุทธ์ยังไงนะที่ยังให้
อืม
consumer ยังอยากจะแชร์ Data เขาให้กับเรา
ตอนนี้ทุกอย่างมันค่อนข้างง่ายสะดวกไปหมดเลยทุกคนก็มีความกลัวว่าข้อมูล
ครับผม
sensitive ต่างๆของเรามันจะหลุดไปหรือเปล่าเนาะอืม
ใช่ใช่แล้วนอกจากนั้นก็จะเกี่ยวกับแพลตฟอร์มอีก
ค่ะ
นะครับถ้าท่านใดที่คุ้นเคยกับ
อืม
Digital Marketing น่าจะเคยได้ยินเรื่องของ iOS 14
ครับ
อืม
ที่ให้ user สามารถเลือกได้ว่าจะให้แอปต่างๆเนี่ยเก็บ Data หรือไม่ถูกไหมอันนี้ยิ่ง
อืม
อืม
ทำให้ คนในวงการ Digital Marketing นะครับก็ทำงานยากมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการเก็บ Data ยิ่งยากยิ่งขึ้นนะ
อืม อืม
Data แบบนี้เขาเรียกว่า third party data เหมือนกันฮะมันก็ต้องอาศัย tool อาศัย tactic อื่นๆทำยังไงที่เรายังเก็บ third party data ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วมาต่อยอดในการทำการตลาดต่อได้
อืม
อันนี้ก็เป็นอีก
ค่ะ
challenge หนึ่งครับ
อืม
ก็ที่จริงคงเสริมพี่เบิ้ลนะครับในมุมของ PDPA Kerry เนี่ยคงเป็นหน่วยงานที่เราใช้ข้อมูลต่างๆในการทำการตลาดอยู่แล้ว การที่เราจะนำ Data ลูกค้ามาเนี่ยเราคงไม่ได้มาเก็บไว้เฉยๆถูกไหมเราถูกนำมาใช้งานในการทำโปรโมชั่นต่างๆเราคงเป็นเรื่องของ
อืม
benefit ตอบแทนที่จะให้ลูกค้าได้
อืมจูงใจเขานิดนึง
นะครับว่าถ้าเราขอข้อมูลของเขามาใช้งานแล้วเนี่ยเรามีอะไรที่สามารถมอบให้กับลูกค้า
ค่ะ
อืม
เป็นสิ่งตอบแทนได้บ้าง
อืมค่ะแล้วเราสามารถนำข้อมูลหรือ
นะครับ
Data เอามาใช้วางแผนกลยุทธ์ขององค์กรได้ยังไงบ้างคะ
Data ผมมองว่ามันเป็น2ไซโลใหญ่ๆแล้วกันนะครับ Data ในมุมของตลาด
อืม
แล้วก็ Data ในมุมของ existing Kerry customer เรามามองว่าในมุม Kerry Express เอง ทั้งในมุม staff internal business แล้วก็ตัว existing user เนี่ยเรามี Data ในการใช้งานยังไงบ้าง พฤติกรรมของเขาเป็นยังไงบ้าง แล้ว pain point ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น ที่เราใช้จากการวิเคราะห์ Data เนี่ยมันคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตสำหรับ Kerry Wallet ก็คือเรื่องการตอบโจทย์เรื่อง
อืม
Cash Handling
อืม
ของตัว Kerry Express เองนะฮะเราใช้การ manage ตัวเงิน เพราะว่าจริงๆแล้วในธุรกิจ Express เนี่ยถ้าเรามองมันจะมีเรื่องของ cash ไหลผ่านในระบบเนี่ยเยอะมาก ทีนี้ Kerry Wallet สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของ cash management ต่างๆเหล่านั้นได้ที่ยังเป็น
อืม
gap ที่จะทำให้เกิดจาก
ค่ะ
human error อะไรอย่างนี้ได้
อืม อืม
ก่อนที่วางกลยุทธ์ก็คือต้อง ทำเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนนะครับหรือว่าเรื่องของ objective นั่นเอง เราต้องการเอา Data มาเพื่อจะเพิ่มยอดขาย เนี่ยตั้ง objective ก่อนถูกไหมฮะหรือเราต้องการเอา
อืม
Data มาเพื่อจะเก็บ Data จากผู้บริโภคจะทำยังไงถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งต้องการเอา
อืม
Data มาเพื่อตอบคำถามอะไรสักอย่างหนึ่งว่า Key Message หรือว่า Creative แบบ A หรือแบบ B มันดีกว่ากันเราตั้ง objective ก่อนถูกไหมฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะค่อยไปดูว่ากลยุทธ์ควรจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ
สรุปของอย่าง Kerry Wallet นะฮะเราจะใช้ Data ที่มาวิเคราะห์อาจจะแตกต่างจากธุรกิจของพี่เบิ้ลนะก็คือ
ของ Marketing
จริงๆแล้วเราใช้ Data เนี่ยเพื่อ มาวางโครงสร้างของ Product ที่เราจะทำออกไปนะฮะเอา Data เนี่ยมาวิเคราะห์ตัว Pain Point
ค่ะ
แล้วเราจะปิด Pain Point ต่างๆเหล่านั้นได้ยังไง เพื่อทำให้ธุรกิจมันสามารถต่อยอดไปได้
ก็เรียกว่าข้อมูลน่าจะช่วยในการวางแผน strategy ให้ธุรกิจได้แล้วก็รู้จักลูกค้าของเราดียิ่งขึ้นเนาะว่าผู้บริโภคเราต้องการอะไรจริงๆปัญหาของเขาคืออะไรค่ะค่ะแล้วอย่างนี้มีการนำ
อืม อืม
tactics หรือว่า tools ต่างๆมาใช้บ้างไหมคะยังไงบ้าง
จริงๆ ก็คงเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วในเทรนด์ของปีนี้หรือตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ คือเรื่องของ Customer Data Platform ก็คือ CDP
อืม
อืม
ในณปัจจุบันจริงๆ แล้ว Kerry Wallet ที่จะทำเพื่อ support ตัว Kerry Express เนี่ยครับ
อืม
ต้องมองว่าจริงๆ แล้ว sizing ของ Kerry Express เนี่ยมันถ้าพูดถึงจำนวนตัวเลขเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
อืม
เราจะทำงานเพื่อตอบโจทย์ pain point ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องนำ Data ต่างๆ เหล่านี้ทั้งในมุมKerry Express เอง ในมุมลูกค้าเองที่เขาไปใช้งานต่างๆกับ
อืม
Touch Point ต่างๆ ของเราเนี่ยเอามาวิเคราะห์ด้วย CDP
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
แล้วของผมก็ แชร์ในมุม Marketing เหมือนเดิมเนาะเรื่องของ
อืม
Tactic หรือเรื่องของ Tool ต่างๆนะครับแน่นอนเราหลังจากที่เรารู้แล้วว่า Objective คืออะไรกลยุทธ์คืออะไรอันดับต่อไปก็คือต้องมาเลือก Tactic ที่มันถูกต้องเราจะใช้เรื่องของ Facebook Advertising ก็ได้ ทำแคมเปญสั้นๆเล็กๆนะฮะ1อาทิตย์เข้าหากลุ่มเป้าหมายเดียวกันนะครับต่างกันแค่เรื่องของชิ้นงานชิ้นงานแบบ A กับชิ้นงานแบบ
อืม อืม
B budget อะไรก็เท่ากัน period ก็เท่ากันนะครับแล้วก็ launch ไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาดูผล
อืม อืม
ว่า A หรือ B ล่ะนะครับ Data มันจะบอกแหละว่าอันไหนมัน work กว่ากันหรือเรื่องของ tool ต่างๆแน่นอนสมมุติว่าเรื่องของ
อืม
visualization เราต้องการเอา Data มา visualize เราก็ต้องเลือก tool ให้ถูกไม่ว่าจะเป็นอย่าง Google Data Studio หรือว่า Tableau ก็แล้วแต่องค์กรว่าองค์กรไหนถนัดใช้ตัวไหน
อืม แล้วมี case study ตัวอย่างไหมเนื่องจากว่าเราหัวข้อเนาะData
อืม
วิเคราะห์ข้อมูลเข้าใจใช้เป็นและต้องเห็นผลลัพธ์ด้วยไม่ใช่แค่เข้าใจอย่างเดียวเนาะต้องเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์
อืม ครับ อืม อันนี้พอจะแชร์ได้แต่อาจจะไม่ลงระบุแบรนด์แล้วกันนะครับว่าเป็นหมวดสินค้าแม่และเด็กนะครับ
ค่ะ อืม
แน่นอนอย่างที่บอกไป Objective เรารู้แล้วเราต้องการเก็บ first party data ของคุณแม่ที่มีลูกอายุประมาณ 0-3 ปีแบบนี้นะกลยุทธ์ของเราก็คือว่า เรารู้ insight คุณแม่ว่าคุณแม่ชอบได้ของฟรี ได้ของไปลองใช้ก่อนนะครับ
ครับ
อืมอืม
ก็แน่นอนงั้นเราก็เลยออกแคมเปญมาว่าถ้าคุณแม่เนี่ยมาลงทะเบียนนะครับก็จะได้รับสินค้าทดลองเนี่ยส่งตรงถึงบ้านเลย
อืม ค่ะ
คุณแม่ก็จะได้สินค้าไปลองใช้นะเราในฐานะ marketer ก็จะได้ Data มาทำงานต่อ
อืม
นะครับหลังจากที่เราได้ Data นี้มาแล้วครับก็เรียกได้ว่าเป็น Data ที่มีคุณภาพสูง เพราะหนึ่งคือ เรามั่นใจว่าคนที่ลงทะเบียนเนี่ยเป็นคุณแม่ที่มีอายุ 0-3 ปีจริงๆเพราะ Product ที่จะได้ไปใช้เนี่ยมันเป็น
อืม
Product ที่ใช้เฉพาะกลุ่มเด็กอายุเท่านั้น เมื่อเรามี Data High Quality แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเอา Data เหล่านี้ไปทำ Retargeting ต่อได้ เวลามีแคมเปญอย่าง
อืม
e-marketplace ตอนนี้จะมีแคมเปญ 99 แล้วนะคุณแม่เนี่ยคุ้มมากๆนะ retargeting ส่ง
อืม
ad ไปให้เขานะไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
SMS เพราะเรามีเบอร์โทรเขาละนอกจากนั้นยังไม่พอ
อืม
first party data เหล่านี้เนื่องจากเป็น high quality เราสามารถต่อยอดมาทำสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น lookalike audience ได้ ในโซเชียลแพลตฟอร์มหลายอันก็มีเนาะก็คือหาคนที่มีความคล้ายหรือมีความสนใจใกล้เคียงกับกลุ่มที่เรารู้จักอยู่แล้ว
อืม อืมจริงๆดีเนาะในการทำ personalized campaign ที่มันตอบโจทย์ target จริงๆมัน
ใช่ใช่
win-win เนาะเพราะว่าไม่ใช่แค่เราที่กลุ่มลูกค้าที่เรา target แต่ลูกค้าเองก็คือเป็นคนที่สนใจจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ต้องบอกว่าอย่างที่ทราบคือ Kerry Wallet เนี่ยเรายังไม่ได้ launch service จริงๆใช่ไหมฮะทีเนี้ยผมกลับไปก่อนหน้านี้เรื่องของ
อืม
product ที่เรากำลังสร้างกันอยู่ อย่างเคสของ COD แล้วกัน ถ้าทุกคนเคยรับของจาก Kerry ที่บ้านอะไรเงี้ย รถขนของเนี่ยกว่าจะไปปลายทางที่สรุปยอดณวันเนี่ยก็กินเวลาค่ำๆแล้วที่เรามองว่า
ค่ะ
จะมีอะไรบ้างล่ะที่ทำให้มันเกิดการส่งเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะเรามองว่านี่คือ gap แรกแล้วที่จะสามารถมา fulfill ด้วย Kerry Wallet ได้การนำ Data เนี่ยมันสามารถต่อยอดในเชิงธุรกิจได้จริงๆ อย่างเคสของผม เรามองว่าตลาดการเงินณปัจจุบันเนี่ยมีผู้เล่นที่เป็น financial service provider กับ non financial service provider financial service provider ก็คือธนาคารนั่นเองนะฮะทีนี้ธนาคารแน่นอนว่าเขามีเรื่องของ risk management เรื่องการบริหาร NPL ที่มันต้อง ไม่เกินจุดนี้เพื่อทำให้เขาสามารถทำกำไรได้ มันจะมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการทางด้านการเงินได้ ธุรกิจ FinTech เลยเข้ามาตอบโจทย์ สิ่งหนึ่งเรื่องของ Data ที่นำมาใช้คือเรื่องของ consumer behavior ที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องการใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆ มันสามารถนำมาใช้วิเคราะห์เป็นสิ่งที่เรียกว่า credit scoring machine ได้ทำเป็น machine learning AI ขึ้นมาได้นะครับนำ สินเชื่อมาปล่อยให้กับบุคคลที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการทางด้านการเงินได้นะนี่คือหนึ่งใน case study ที่สามารถนำ Data เนี่ยมาใช้งานในการต่อยอดธุรกิจ
แล้วอย่างเงี้ยมีบ้างไหมที่ข้อมูลมันเอามาใช้แหละแต่ว่ามันทำให้เกิดข้อผิดพลาดบ้างอะ <laughs> พี่เบิร์นยิ้ม <laughs> พี่เบิร์น
โอ้ครับในมุมของการตลาดนี้ต้องบอกว่ามีเคสเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปเรื่องของ
อืม
first party data ลูกค้าของเราก็คือแบรนด์และองค์กรเนี่ยนะเอา
ค่ะ
Data มาให้เราบอกว่าเป็น Data ของ
อืม
consumer นี่แหละ แต่ต้องบอกว่าเป็น
ค่ะ
Data ที่ค่อนข้าง low quality
อืม
เพราะเขาอาจจะเก็บมานานแล้วอาจจะไม่ได้มีการ manage มันไม่ได้มีการ
อืม
ลบความซ้ำซ้อนของ Data หรือแม้กระทั่งบางองค์กรบางแบรนด์ก็ใช้ลักษณะคือเหมือนซื้อ
อืม
Data มาอีกที
ครับ
เป็น Data ที่ไม่ได้เก็บเอง
อืมอืมอืม
นะเวลาเอา Data low quality แบบนี้เนี่ยมาทำงานต่อต้องบอกว่าเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะถ้า
ค่ะอืม
Data มันไม่ได้มีคุณภาพแต่แรกครับเวลาเราไปทำอะไรต่อมันก็จะแย่ไปด้วย
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ Data ต้องบอกว่านี้ค่อนข้างอันตรายเนาะถ้าเราใช้มันผิดวัตถุประสงค์
อืม อืม
หรือเราวิเคราะห์มันผิดเรามี
ค่ะ
bias กับ Data เอาง่ายๆเลย เช่นเราเก็บข้อมูลsocial voice ของ consumer ที่พูดถึงแบรนด์เราหรือ category เราใน
ครับ
social media มันก็มีทั้งคนชมแล้วคนด่า
อืม
บางทีถ้าเรา bias มากๆเราคิดว่าเฮ้ยไอประเด็นที่เขาด่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าเรามี bias แล้วเราไปตีความผิดแล้วเราเอาต่อยอดเอาสิ่งที่เราวิเคราะห์ไปทำงานต่อ
อืม
ผลลัพธ์ก็ที่ยิ่งแทนที่จะเป็นผลดีก็เป็นผลเสียอย่างนี้
อืมแล้วแก้ปัญหายังไงอะคะ
ถ้าอย่างเรื่องของ low quality data แน่นอนมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่การวางเป้าหมายการ
อืม
วางกลยุทธ์แล้วแหละนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะได้
อืม
high quality data มา ส่วนเรื่องของความ bias หรือว่าเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลผิดพลาดเนี่ยอันนี้ต้องจริงต้องเรียนจริงว่ามันก็อาศัย know how และประสบการณ์พอสมควรเหมือนกันถ้าอย่างเคสของ
อืม
TWF Agency แน่นอนเราก็จะมีทีม Data Analytics นะที่จะดูแลเรื่องของการวิเคราะห์ Data เหล่านี้
ที่จริงผมอาจจะไม่ได้มีcase study สักเท่าไหร่ครับแต่
ค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วกัน
อืม
มันเป็นเรื่องของการที่นำข้อมูลมาใช้วิเคราะห์
อืม
ทีเนี้ยมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ ถ้าเราไม่ได้ตั้ง
อืม
target ชัดเจนของแต่ละ segment ให้ชัดเจนเนี่ยแน่นอนว่าการดึง
อืม
Data มาใช้เนี่ยก็จะดึงผิด แล้วคน
อืม
อืม
นำมา analyze ก็จะได้ข้อมูลที่ไม่ precise หรือว่า
ครับ
อืม
ได้ result ออกมาที่ ไม่ตรงตามความต้องการจริงๆนะฮะ
อืมไม่มีประโยชน์
อืมค่ะ
ครับผม
ใช่
แล้วในฐานะ CEO แล้วก็ Head ของบริษัทเนี่ยในการที่จะให้คนคนหนึ่งมาร่วมทีมเนาะในฐานะ Data Analyst เนี่ย
อืม
คิดว่าคนคนนี้ควรที่จะมีทักษะพื้นฐานหรือทักษะด้านไหนบ้างคะที่จะมาจอยทีม
อืมอืมอืมโอเค อันดับแรกแน่นอนต้องพูดถึงเรื่อง hard skill เนอะจะมาเป็น data analyst ก็ต้องมี hard skill ที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มาดูกันแหละว่าจะเป็นตำแหน่งไหน เช่น ถ้าเป็นคนที่จะมาดูเรื่องของ Data บน Social Media นะอันดับแรกก็ต้อง
อืม
มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Social Platform ทั้งหลายก่อนเนาะแล้วก็เข้าใจ tool ต่างๆ ในการที่จะดึง insight นะของ
อืม
consumer ของ user นะครับจากพวก social platform
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจริงๆวันนี้จะฝากจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของอย่างผมเองเนี่ยก็จะมองหา soft skill soft skill หลักๆ เลยที่มองหาคือคนที่พร้อมจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
อืม
เวลาผมสัมภาษณ์งานนะมาแล้วผมก็จะมีคำถามหนึ่งถามว่าเออนอกจากที่คุณจบจากสถาบันปตรีปโทเนี่ยคุณมี
อืม
upskill ตัวเองอื่นๆอีกไหมในคอร์สอื่นๆอย่างเช่นอย่าง
อืม
True Digital Academy อย่างเงี้ยครับถูกไหมก็มีหลายหลาย
อืมค่ะ
cert หลายคอร์สที่แบบว่าสามารถพัฒนาตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Digital Marketing หรือเรื่องของ Data Analytics อะไรเงี้ย
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูแบบดูแล้วมี soft skill ตรงนี้คือพร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดอันนี้ต้องถือว่าเป็นหนึ่งใน
อืม ค่ะ
ทักษะที่เรามองหาเลยหรือว่า
อืม
soft skill อื่น เช่น presentation skill นี้ต้องบอกว่าสำคัญเหมือนกันไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนโดยเฉพาะวงการเอเจนซี่อย่างเราอะเกือบทุกตำแหน่งต้องสามารถที่จะ
อืม อืม ค่ะอืม
present ได้ หรืออีก skill หนึ่งคือ
อืม
skill ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น
อืมค่ะ
นะครับคุณจะเป็น introvert ก็ได้ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยคุณก็ต้องมี skill ที่เพียงพอสำหรับการทำงานกับคนในองค์กรนี่น่าจะเป็น
อืมค่ะ
สิ่งที่ผมมองหานะครับสำหรับ workforce สำหรับ
อืมค่ะ
talent นั่นเองครับ
อืมค่ะแล้วพี่เคนนะคะ
ที่จริง อย่างของผมก็คงไม่ได้ต่างจากพี่เบิ้ล
ครับอืมอืม
มากนะก็คือทั้ง hard skill ทั้ง soft skill
อืม
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะมีเพิ่มเรื่องของ mindset เข้าไปด้วย
ค่ะ
เออเออเอออืมครับ
เราอยากได้คนที่มี growth mindset
อืม
นะครับ
อืม
ครับครับ
แล้วก็เป็นคนที่ open mind พอสมควร เพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
อืม
ด้วยความที่สินค้าเราหรือ service เราเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ต้อง touch กับ customer เนาะต้องเข้าใจลูกค้าต้องเข้าใจ
ค่ะ
consumer สิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำคือ open mind ต้องไม่ได้มี bias
อืมอืม
ไม่ได้มีความชอบส่วนตัวต้อง
อืมค่ะ
open mind สำหรับการเรียนรู้เพื่อนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ในมุมของ
อืม
consumer มาพัฒนา product มา analyze data ต่อ
อื ม ค่ะ
อันนี้ผมขอเสริมจริงเรื่อง mindset ผมต้องบอกว่ามัน train กันยากเนาะ
อืม
จริงๆก็มีติดตัวมาถามว่ามันพอจะปรับได้ไหมมันก็ได้แต่มันใช้เวลานาน
อืม อืม
ใช่ครับ
จากประสบการณ์ผมนะ talent คนไหนมาพร้อมกับ mindset ที่ดี attitude ที่ดีได้เปรียบกว่าคนอื่น
อืม
อืม
ไอ้พวก hard skill อ่ะก็เรียนได้ก็ลงเรียนตามคอร์สได้ก็พัฒนาตัวเองไป
ค่ะ อืม ก็อีกนิดนึงละกันนะอยากให้พี่ๆช่วยแชร์นิดนึงว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปอัปเดตเทรนด์ต่างๆเกี่ยวกับดิจิทัล Data เทคโนโลยีนี่สามารถไปแหล่งข้อมูลไหนได้บ้างอะคะ
อืม
คือที่จริงของผมจะมีอยู่สองซอสนะครับที่
อืม
อ่านค่อนข้างทุกวันแล้วก็รับอีเมลเขาด้วยก็คือ
ค่ะ
มี TechCrunch
อืมโอเค
อันหนึ่งนะครับ
TechCrunch
ครับ
แล้วก็ที่เรา follow อยู่ก็คือเรื่องของ Techsauce นะครับที่คอยตามเทรนด์
อืมโอเค ครับ
ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่อง tech เนี่ยจริงๆแล้วผมค่อนข้างจะดูรายการที่เป็นธุรกิจ
อืม
อยู่ เพราะว่าพอเราทำ business เราต้องมองว่าอย่างไรตลาดการเงินปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง แล้ว เราสามารถที่จะพัฒนา service ของเราเนี่ยเพื่อให้ตอบโจทย์ตลาดการเงินณปัจจุบันยังไงได้บ้าง
อืม
ก็ของผมส่วนใหญ่ก็จริงๆจะติดตามต้องเรียกว่าเป็น2สเกลเนาะถ้าสเกลแบบภาพใหญ่เลยส่วนใหญ่ก็ติดตามพวก consulting firm อะ
อืม
อืมอืมอืม
McKinsey
อ่าครับ
BCG อะไรพวกนี้ครับเวลาเราดูข้อมูลติดตามข้อมูลของสเกลแบบพวกบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยมันบางทีมันเป็น mega trend มันจะสเกลใหญ่เราก็ต้องเลือกนิดนึงว่าไหนมันตรงกับองค์กรของเราหรือกับ
อืม ค่ะ
vertical กับ category ของเราอะไรเงี้ยฮะสเกลลงมาหน่อยเป็นสายงานเฉพาะเรื่องของ digital marketing ส่วนใหญ่ก็พี่เองก็จะดูเรื่องของ อย่างของแพลตฟอร์มเองอะครับทั้งของ Facebook Google อย่าง Facebook ก็จะมีอย่าง Facebook Insight Facebook for Business ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Meta for Business ละเ
อืม
ค่ะ
ขาก็จะมีพวกบทความมี e-newsletter เนี่ยคอยส่งมาให้เราก็สามารถอัปเดตเทรนด์ตรงนั้นได้หรือของ
อืม
Google เองก็จะมีอย่างเว็บไซต์อย่าง thinkwithgoogle.com ก็
อืม
จะคอยมีอัปเดตทั้งเรื่องของ Digital Marketing เรื่องของการนำ Data มาใช้หรือถ้าเป็นของเมืองไทยเองถ้าพูดถึงเรื่อง Data นี้ผมก็อยากแนะนำโดยเฉพาะคนที่อาจจะเพิ่งเริ่ม เอา Data มาใช้ในการใช้งานเนี่ยผมก็แนะนำเพจของคุณหนุ่ยการตลาดวลกร
อืม
ต้องบอกว่าแกก็สามารถที่จะเล่าเรื่องให้มันย่อยง่ายเข้าใจง่ายสำหรับคนที่เป็น
ค่ะ
beginner ก็เข้าใจได้
อืม
นะครับหรือหนังสือที่แกเขียนออกมาก็หลายเล่มจริงก็ลองไปหาดูได้นะ
อืมค่ะ
อีกอันนึงที่อยากจะฝากก็คือแน่นอนเรื่องของคอร์สนี่แหละนะคอร์สออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยผมว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถที่จะอัปเดตตัวเองนะครับ
อืมค่ะ
ให้เขาเรียกว่า นอกจากอัปเดตตัวเองก็ upskill reskill ตัวเองอีกแหละเนาะจะได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับการทำ
อืมค่ะเห็นด้วย ค่ะ
digital marketing เนี่ยการมี Data ที่มีคุณภาพเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเมื่อเรามี
อืม
Data ที่มีคุณภาพแล้ว เราสามารถต่อยอดแล้วก็สร้างผลลัพธ์ในแง่ของธุรกิจยอดขาย หรือแม้กระทั่งเรื่องของ conversion อื่นๆ อย่างยอดคนลงทะเบียน การที่เรามี Data High Quality นะครับเราวาง Objective ที่ชัดเจน มีกลยุทธ์ให้กับมันนะครับแล้วก็เลือก tactic เลือก tool ให้ถูกต้อง เราก็สามารถเก็บ Data เหล่านั้นมานะครับมาต่อยอดแล้วก็พัฒนา Marketing Campaign นะครับแล้วก็มี growth ให้กับ business เราได้นั่นเองครับผม
ค่ะอืม
ก็ถ้าเป็นในมุมของการทำ business แล้วกันนะครับ Data เนี่ยที่แต่ละ business มีของตัวเองอยู่แล้ว สามารถมาต่อยอดทำธุรกิจให้ break boundary ของ business ตัวเองเพื่อจะต่อยอดทั้ง vertical ทั้ง horizontal ได้นะครับว่าเราจะไปใน way ไหน เพื่อทำให้ธุรกิจไม่นิ่งอยู่กับที่นะครับเพื่อทำให้ธุรกิจสามารถ growth ไปในมุมต่างๆได้
ไม่ว่าคุณจะอยู่ทำงานที่ไหนอุตสาหกรรมไหนเนาะคุณได้จับข้อมูลทุกๆวันแน่นอนอยู่แล้วแล้วถ้าคุณจับแล้วปล่อยมันอยู่ตรงนั้นแหละไม่เอามาใช้
อืม
แค่รู้เข้าใจแต่ไม่เอามาใช้มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เบิ้ลแล้วก็พี่เคนมากๆเลยนะคะที่ร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราเนาะทุกคนน่าจะได้ความรู้แล้วก็ประโยชน์เอาไปใช้กับการทำงานของตัวเองจริงๆเลยเนาะค่ะขอบคุณมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็ใครนะคะท่านไหนที่สนใจอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับด้านดิจิทัลเทคโนโลยีแล้วก็เทรนด์ต่างๆหรืออยากจะ upskill reskill ตัวเองเนาะในทักษะด้าน Digital Skill สามารถติดตาม True Digital Academy ได้ที่ Social Media Channel ต่างๆได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ